สวัสดีค่ะจากหลักกิโลเมตรที่ศูนย์นะคะที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลค่ะ กองทัพเรือนะคะที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะตรงนี้เป็นเรานับศูนย์จากตรงนี้นะคะแล้วเรามาดูนะคะว่า จากตรงนี้ไปถึงประเทศต่างๆถึงเมืองต่างๆที่อยู่เพื่อนบ้านเรานี้นะคะไกลสักเท่าไหร่ ไปกัวลาลัมเปอร์ค่ะ1,618 กิโลเมตรนะคะ ไปที่สิงคโปร์ค่ะ 1,976 กิโลเมตรค่ะ นะคะ ดูฝั่งนี้ค่ะ ไป กรุงพนมเปญนะคะ617 กิโลเมตร ไปกรุงจาการ์ตานะคะ 3,154 กิโลเมตรค่ะ เดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ นี่ไปกรุงฮานอยนะคะ 1,382 กิโลเมตรค่ะไปกรุงมะนิลา 3,299 กิโลเมตรนะคะ เจ้าหน้าที่ที่นี่บอกว่า น้องเต่าทั้งหลายนี่นะคะเมื่อ เขาผ่านการ อนุบาลแล้วเขาโตแล้วนะคะ เขาแข็งแรงหมายถึงว่าเขาแข็งแรงแล้ว ก็ปล่อยลงทะเลนะคะ พอปล่อยลงทะเลจุดที่น้องเต่าชอบไป มากๆนี่นะคะ คือเขาจะว่ายน้ำจากนี่ไปที่ ทะเลที่กรุงมะนิลาค่ะ ดูนะคะว่า ถ้าน้องเต่าว่ายที่ไปที่กรุงมะนิลาเนี่ยทะเลแถวกรุงมะนิลาเนี่ย ระยะทางจากจุดนี้ไปเนี่ยประมาณ 3,299 กิโลเมตรค่ะ แต่พอถึงฤดูวางไข่นะคะ น้องก็จะว่ายกลับมาที่นี่ค่ะน้องเต่าที่ไปจากเมืองไทยนี่นะคะ ก็จะว่ายน้ำกลับมาที่นี่นะคะและอีกจุดหนึ่งที่น้องเต่าชอบไปนะคะพอ ปล่อยลงทะเลแล้วพอน้องแข็งแรงแล้วนะคะปล่อยลงทะเลแล้ว อีกจุดหนึ่งที่น้องชอบไปคือไปที่กัวลาลัมเปอร์ค่ะ ระยะทางนะคะจากตรงนี้ไป 1,618 กิโลเมตรนะคะ ไปที่สิงคโปร์นี่ 1,976 กิโลเมตร ตรงเนี้ย น้องเต่าก็ชอบว่ายน้ำไปนะคะแต่พอถึงฤดูวางไข่ ยังไงน้องเต่าก็กลับมาที่นี่นะคะกลับมาวางไข่ที่ บริเวณ ทะเลของไทยนี่นะคะ บริเวณอ่าวไทย แล้วกลับมาที่นี่มาวางไข่ นะคะกลับบ้าน <laughs> นะคะ นี่คือศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนะคะของกองทัพเรือ ตั้งอยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ